อ่างเก็บน้ำคลองลำกง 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 ตั้งอยู่ที่ตำบลวังท่าลี อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโครงการชลประทานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่ ที่มาและการก่อสร้างของอ่างเก็บน้ำคลองลำกง อ่างเก็บน้ำคลองลำกง เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยกรมชลประทานเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำในเขตภาคเหนือตอนล่าง โครงการเริ่มต้นขึ้นจากแนวพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองไผ่และบริเวณใกล้เคียง และอ่างเก็บน้ำคลองลำกงนี้สามารถกักเก็บน้ำได้จำนวนมาก และมีระบบส่งน้ำเพื่อการเกษตรไปยังพื้นที่รอบๆ ประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำคลองลำกง หนึ่ง เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับการเกษตรในพื้นที่ทำการเกษตร สามารถเพาะปลูกได้ตลอดปี สอง ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งในช่วงฤดูแล้ง และสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคได้ สาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โดยนักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ล่องแพ พายเรือ และตกปลาได้ สี่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด ซึ่งส่งผลต่อชุมชนในด้านเศรษฐกิจและอาหาร ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำคลองลำกงไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการชลประทานเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ นักท่องเที่ยวมักมาเยี่ยมธรรมชาติ พักผ่อน และเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม